ช่วยประสานไปยัง
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มา
ชาวโคราชด้วยนะครับ
บุญกฐินบ้านนายฮ้อยครับเลยเก็บบรรยากาศในเมืองครับมาเฮ็ดบุญนำกันครับพี่น้องครับ
คนที่ญาติชาวโคราชช่วยประสานด้วยนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมา
ช่วงนี้นะกฐินครับ
ไม่รู้ว่ามาถึงหรือยัง
น้อยเฮ็ดบุญกฐินเก็บสะสมบุญไปครับนายฮ้อยก็สะสมครับผมโอเค
อ๋อมาถึงนะครับโคราชโคราช
ครับผมนายฮ้อยก็สิ เฮ็ดในเมืองครับกฐินบ้านนายฮ้อยครับ ฝนตกครับคนก็เฮ็ดบุญครับเฮ็ดบุญดีครับ ประเพณีบุญครับบุญบ้านในห้อยครับบ้านเพื่อนก็มีแล้วครับ
เด็กๆกลับข้างหลังไปเก็บเงินแล้วเด็กๆกลับข้างหลังไปเก็บเงิน
ปักพวกไปเถอะ คนหลายครับทุกเมื่อลงทันกันหลายครับผม พี่น้องมันก็ว่านเงินเนาะว่านเงินว่านทองครับ ฝนตกครับพี่น้อง อ๋ออย่างว่า อ๋อโอ้คนหลายครับ บ้านพี่น้องครับเป็นกันแล้วออกพรรษาแล้วมีเริ่มกฐินครับ เป็นประเพณีครับ อ่า จวดครับพี่น้องจวด พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลเพิ่นก็มาร่วมกันเฮ็ดบุญเนาะ มื้อนี้โฮมบุญครับ โอเคโอเคขอนะมา มีหางมัดด้วยนะครับไม่ได้หางมัด เอาไปขวาวไปขวาวไปขวาว ที่ได้ ไปเอาไปพับไปขวาวรถ เนี่ยนะไม่มอกนะไม่มอกเลย ขอได้ครับเออมันเด็ดให้รถรถ พ่อไปไปเอาเอา โอ้ลงทานกันหลายครับคนหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ บุญกฐินครับ ไปไปเอาเอาเอา มวนครับพี่น้องเฮ็ดบุญครับได้บุญอย่างเดียวครับปราศจากแอลกอฮอล์ครับมื้อนี้ เพิ่นห้ามเอาให้เอาแอลกอฮอล์เข้าวัดครับ เบิ่งนะครับ ลงทานครับลงทานกันหลาย โอ้มืดเลยวะ โอ้ครับ มาเมื่อนี้นายฮ้อยมาบุญครับนายฮ้อยมาบุญ ครับมากับเสียเลครับเสียเลมันเป็นประธานนี่
ติดตามนายฮ้อยอยู่ครับ
ครับผมครับผม
บุญส่งให้เราสุขใจ
สุดยอดสุดยอด เสียเลครับมันเป็นประธานนี่ครับมื่อนี้
เต็มตลิ่งเราทำท้ายใจสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทง
มวนครับพี่น้อง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ปราศจากแอลกอฮอล์เพิ่นไม่ให้เอาแอลกอฮอล์เข้าวัดครับ นายฮ้อยก็สายจวดเลยครับแต่ว่าอดเอาครับมื้อนี้
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอ กระทงกันแล้วขอเชิญคนแก่ออกมารำวง รำวงลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
อ๋อมื้อนี้พาเฒ่าพ่อมาเข้าวัดครับ เฒ่าพ่อเราถือผ้าไตรครับ เฮ็ดบุญเนาะ เฮ็ดให้เฒ่าแม่เฒ่าแม่เพิ่นเสียไปแล้ว แล้วแล้วครับครบสามรอบแล้วพี่น้องเอ้ย มา เพิ่นก็จะเข้าไป โรงทานก็เบิดไปหลายแล้วครับหลายเจ้าแล้วครับ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย สะสมบุญไปนำกันครับพี่น้องเอ้ย นายฮ้อยก็ได้มาอยู่บ้านก็มาเทศบุญครับสะสมบุญครับ ลูกชายเฮียเสร็จเนาะบัดน่ะ ลูกชายเฮียครับ ว่าลูกชายบ่ หาลูกชาย มาด้วย มามาแล้ว ฝนตก จวดพี่น้องจวดนายฮ้อยก็จวดด้วยกันครับ โอ้แม่ ลูกชายครับลูกชายตากฝนอยู่ไหมพี่พี่ลูก เขาห่มลูกเขาห่ม มาครับเดี๋ยวคนเข้าวัดแล้วมาพี่ ฝนตกลูก มาฝนตกพุ่นครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ ขอประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งครับท่านท่านรองครับผม
ไปเข้าห่มลูก
ผู้ไหนลืม
ไอ้แซมอยู่สี
กระเป๋ากระเป๋าเงินกระเป๋าโทรศัพท์ของแม่แม็ก ไปครับ
เออ อยู่สีเนาะบ้านเนี่ย
กรุณานำส่งด้วยนะครับน่าจะเป็นเด็กๆครับผม
ฝนกระตกครับอ้าวครับพี่น้องทีนี้ก็ฝากบุญไว้สักนี้นะครับ สวัสดีครับฝากช่องนายฮ้อยนะครับสวัสดีครับครับผม